เขี้ยวกุดบ้านไหนวะ
เขี้ยวกุดเวอร์ชันเขมร เขี้ยวกุดเวอร์ชันเขมร พี่ครับ พี่มีชีวิตอยู่ไหมครับ อันนี้ทะลุมาจากไหนเหรอครับ ที่นี่ที่ไหนนี่ แล้วก็วนกลับมา ครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์
เด็กๆ เดินชิดซ้ายก่อน เด็กๆ ชิดซ้าย
เขาบอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอไง